สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูอะไรคะจำได้ไหมคะเด็กๆ คุณครูน้ำนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องอนุบาลหนึ่งทับสี่นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยจังหวัดของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ชื่อจังหวัดของเรา ชื่อว่าจังหวัดอะไรคะเด็กๆไหนใครรู้บ้างเอ่ย จังหวัดของเรานะคะ ชื่อจังหวัดระยองนั่นเองนะคะ หลังจากเมื่อวานได้เรียนกับครูน้องไปแล้ว เด็กๆได้รู้จักคำขวัญประจำจังหวัดของเราไปแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆต้องท่องคำขวัญของจังหวัดตัวเองให้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูน้ำจะมาสอนที่ตั้งของจังหวัดเราให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยเรื่องจังหวัดของเรานะคะ จังหวัดระยองนะคะ ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งในจังหวัดเรานะคะก็มีหลายอย่างเลยที่โดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงนั่นเองนะคะ อย่างเช่นการทำประมงใช่ไหมคะ การทำประมงจะเป็นอยู่ตามแนวชายฝั่งนะคะ เด็กๆ การทำประมงนั่นก็คือการหากุ้งหอยปูปลานะคะ เด็กๆชอบทานกันไหมคะ เก่งมากนะคะ เด็กๆต้องลองชิมนะคะ ว่าอาหารทะเลเหล่านี้นะคะ มีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการทำไร่ทำสวนนั่นเองนะคะ เด็กๆ การทำสวนผลไม้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเรานะคะ มีอยู่หลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ลองกอง มังคุด เงาะ แล้วก็สละนะคะ ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ เด็กๆต้องหาลองทานกันนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เด็กๆต้องรู้จักนั่นก็คือโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ จังหวัดเรานะคะ มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งจะมีบริษัทที่เป็นขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะ หลายบริษัทและเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าจังหวัดของเรานะคะ มีชื่อเสียงในจังในที่สุดของประเทศก็ว่าได้นะคะ ซึ่งจะมีสถานที่หลายๆอย่างที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ เด็กๆ และสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะคะ ก็ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นทะเล น้ำตกนะคะ จะมีสถานที่หลายๆสถานที่เลยนะคะ ให้เด็กๆได้ท่องเที่ยวและได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆไปพบกับพี่การ์ตูนนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมภาระงานอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ แต่เด็กๆต้องสัญญากับครูน้ำก่อนนะคะ ว่าจะต้องตั้งใจทำภาระงาน และต้องทำด้วยตนเองนะคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเด็กๆ ครูน้ำนะคะจะได้รู้ว่าพัฒนาการของเด็กๆนะคะ เป็นไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจทำภาระงานนะคะ หลังจากที่ใครทำภาระงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งให้คุณครูประจำชั้นในไลน์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปเสริมทักษะนะคะ สำหรับวันนี้ครูน้ำต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องชื่อที่ตั้งลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดไปกับคุณครูน้ำใช่ไหมคะ วันนี้พี่การ์ตูนมีการบ้านให้เด็กๆทำสองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือ ภาษาไทยหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด โจทย์คือโยงเส้นจับคู่พยัญชนะที่เหมือนกันให้ถูกต้องนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือทรายหน้าที่ สิบสอง โจทย์คือ complete the picture and match to the correct word นะคะ ให้เด็กๆเติมภาพให้ครบถ้วนนะคะลากเส้นให้เรียบร้อยและจับคู่กับคำศัพท์ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไว้ในไลน์ให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย